ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้พาพี่น้องแฟนครับ แฟนช่อง โทรสัมผัสทางโทรศัพท์เซียนทั้งสุรินทร์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เขาเจ้าว่าตัวเลขและแนวทางของเพิ่นแม่นเป็นแม่นพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็เลย ได้เบอร์โทรมา ก็เลยโทรสัมผัสกันวันนี้เดี๋ยวก็รู้ครับว่าแม่นจริงหรือบ่จริง เดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องก็ไปฟังพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ ตัวเลขและแนวทางงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โทรสัมภาษณ์สดครับจากทางสุรินทร์ไปนำแหล่พารวยมาครับก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยน้ำเด้อพี่น้องนำแหล่พารวยมาครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวสวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับครับ
ค่ะนี่ทางช่องเด้อค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ งวดที่แล้วเป็นจังไดค่ะ งวดที่แล้วเขาบ่ค่ะเลข
หมดแรกเขา แปดสาม
โอ
โอ้้
เม็ดเดียวเน้นๆเลยบ่ค่ะ
โอ้ยผมเอาเพราะว่าผมต้องซื้อกลับด้วย
กลับด้วยค่ะ
ไม่ล่างบนนะล่างคือล่างบนคือบน
เปิ
อืม
ด
แน่นอนแน่นอน
เม็ดเดียว
ถือถือถือหวยใต้ดินแล้วก็ลอตเตอรี่อีก
เข้าเข้ามาแล้วกี่งวดพี่
ฮะ
เข้ามาแล้วกี่งวดครับ
โอ้ไอ โอ้เขาไม่ได้กี่งวดใช่ไหม
ครับครับเข้ามาแล้วกี่งวด
ใช่ใช่หลายงวดเหมือนกันหนึ่งสี่สองก็สี่สองก็ถูก
โอ้แน่นอนแน่นอน
ใช่สี่สองก็ถูกนะผมนะผมส่งไลน์ไปให้ดูอย่างนั้นเนี่ย
อืม
อื
ขอไอขออนุญาตเอาลง
ม เป็นเป็น
YouTube ได้พี่เด้อ
ค่ะ
ได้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 
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นเป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณคะ
พอเลขคำนวณเอา
โอ
โอ้แน่นอนแน่นอน
้ บนคือบนล่างคือล่าง
ไม่ใช่ ร่างผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจผมจะให้เน้นแค่คู่เดียว
โอ้เม็ดเดียวเลย
เออใช่อย่างสามแปดนะผมจะมาให้เน้นน้อยๆหน่อยอย่างแปดสามผมจะให้เน้นหน่อย
อื
อืม
ม เป็นเลขคำนวณ
ใช่
ค่ะมีมีสามตัวบนสองตัวล่างแบบนี้เนาะ
ใช่
ลืมถามค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อยู่สุรินทร์
โอ้ อยู่สุรินทร์
ครับ
ค่ะ แสดงว่าสูตรนี้เข้าเป็นประจำ
ใช่ใช่
ค่ะ วันนี้ก็จะแบ่งแนวทางให้ทางช่องเนาะ สงสาร เอฟ ซี ว่างั้น
ครับครับเพราะว่าหวยออกพรุ่งนี้นะผมถามนะเพราะว่าหวยออกวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ได้มาแล้ว
<laughs> โอ้ ต่องวดได้เลย
ไม่ใช่เพราะว่าผมซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ค่ะ
เอ้งวันที่ไอ้วันที่แล้วครับมันดังเจ็ดสองว่าผมเจ็ดมันไม่มี
อืม
อืมใช่เจ็ดไม่มีวันที่แล้วมันมีสองอยู่
อืม
ใช่จะสองคู่กับอะไรไม่รู้ ผมไม่ได้ซื้อผมซื้อไปตามล่าง
ค่ะ งวด งวดนี้มีเลขดับไหมคะ งวดนี้
เลขดับไม่มี
ค่ะ
ใช่ผมไม่เอาเลขดับ
คือเอาเน้นๆเลยไม่มีดับ
ใช่ใช่ผมจะเอาตัวเดียวเลยไม่ได้ดับ
ครับ
ค่ะ
เน้นตัวไหนครับผม
สามตัวบนนี่ตัวไหนคะ สามตัวบนเน้นๆเลย
สารตัวบนห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
ใช่ห้าเจ็ดสามแล้วก็กลับไว้หน่อยเจ็ดสามเจ็ดแค่นั้นแหละ
สามเจ็ด
ใช่
อืม สองตัวตัดเล่นเอาเนาะ สามตัวเนี่ย
ไอ้สามตัวไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัด
ใช่ใช่ผมให้ตรงๆเลยให้คู่เดียว
ป๊า ด แสดงว่าเข้าตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เข้าตรงเลย
โอ
แต่สาม้เจ็ดแต่สามเจ็ดไม่ต้องเน้นหรอกป้องกันไว้เฉยๆ
ค่ะ
แต่เล่นไว้เจ็ดสามตัวเดียว
ค่ะ
สามตัวก็ห้าเจ็ดสามไม่ต้องตัดทั้งสิ้น
ค่ะ
ให้แบบตรงๆเลยเอาบุญอย่างเดียว
ถ้าเป็นล่างล่ะคะ
เป็นล่างหนึ่งหก
หนึ่งหก
ใช่
ตัวเดียวเหรอคะ
ตัวเดียวกลับไว้หน่อย
ป๊าดค่ะ เลขหางเดียวซื้อไม่ยากเนาะ
ครับกลับไว้หน่อยหกหนึ่งแค่นั้น
ค่ะ งวดที่แล้วได้เยอะไหมคะ
ที่ที่ให้
งวดที่แล้ว
ไอ้งวดที่แล้วให้ผมถูกลอตเตอรี่ใบเดียว
โอ้ มันออกตัวเก่าเนาะ
ใช่หลักหวยที่ใช่บ้านเลขที่ก็แปดสิบสามก็ถูก้
โอ ฝันเหรอคะ
ฮะ
มีมีฝันประกอบไหมคะ
ไม่มีไม่มี
เลขวิ่งอะไรครับผม
เลขวิ่งมีไหมคะ เลขวิ่ง
ถ้าวิ่งวิ่งจะวิ่งตัวไหน
ค่ะ
วิ่งบน
วิ่งบนล่างเนี่ยค่ะ
ถ้าวิ่งบนมันจะได้น้อยเลย ถ้าวิ่งล่างได้มันได้มันมันจะได้เยอะกว่า
โอ้ วิ่งล่างตัวไหนคะวิ่งล่าง
วิ่งล่างหกตัวเดียว
หกตัวเดียว
ไม่ใช่ วิ่งบนอ่ะสามตัวเดียว
วิ่งบนสามตัวเดียว
ครับแต่บนมันได้น้อยแต่ล่างมันได้เยอะผมอยากจะบอก
อืม
วิ่งล่างตัวเดียวหก
ยังไงก็มาหกชัวร์เนาะงวดนี้ล่าง
ครับ
ค่ะ
เบอร์โทรให้ เอฟ ซี ได้ไหม
มีลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
เน้นเน้นไว้หนึ่งหกตัวเดียว
หนึ่งหกตัวเดียว กลับไหมคะ
ตัดไว้หกหนึ่ง
โกโอ้กลับไว้ด้วยเนาะ กลับไว้ด้วยกันพลาด
ครับครับ ใช่ใช่
ค่ะ เผื่อออกตัวกลับเนาะ
ใช่
ค่ะ
อย่างสามตัวน่ะให้มาสามตัวอย่างนี้ไม่ต้องตัดทั้งสิ้นเราเป็นคู่ไปเลย
อืม
หวยผมมันยอมอย่างนี้ผมไม่เอาอย่างไงนะครับ
เดี๋ยว <laughs>
ใช่ ผมดูแล้วมันก็ถูกนะแกเจ็ดอะไรเจ็ดหนึ่งหกนะมันก็ถูกแต่นะแต่มัน
อันนี้
ครับผม
เขาเขาว่าเขาให้บนไงมันไม่ถูก
อืม มันต้องมาล่าง
ใช่ใช่
ค่ะ งวดนี้มั่นใจเนาะ
ครับ
ค่ะ คือแสดงว่าสูตรนี้นะไม่ค่อยพลาดเลย
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ให้เป็นแนวทาง
ไม่พลาด
เอฟ ซี
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยหนึ่งหกตัวเดียวแล้วก็ซื้อกลับไว้ด้วยก็ได้ป้องกันไว้
อืม ค่ะ
สามารถกลับไปเป็นหนึ่งเก้าได้ไหมครับผมหกกับเก้า
เก้าไม่มีครับเก้าไม่มี
หกเป็นหก
ใช่
หกเป็นหกนะครับเนาะโอเค
อืม
เก้าไม่มีครับ
ค่ะ เก้าไม่มี หกเป็นหกค่ะ
ครับเก้าไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ งวดนี้ขอให้มาเนาะ
ผมว่า ครับผมว่าจะโทรไปเมื่อที่แล้วเอ๊ะงั้นก็ถูกตั้งหลายคน
ค่ะ โอ้ย ไม่โทรมาบ้างค่ะ เลขน้อยเดียวเอง เลขไม่เยอะ
เออแต่บ้านผมถูกกันเยอะผมบอกเขา
โอ้ ถูกยกบ้านเลยเหรอคะ
ได้
ถูกคนละเท่าไหร่คะน่ะ
คนไม่เยอะบางทีคนละร้อยกว่าสองร้อยแค่นั้นเลย
โอ้ เขาก็ไม่ค่อยมีเงินซื้อเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ชื่ออะไรเนาะ หนูก็ไม่ได้ถามชื่อสักที
ที่ไก่
โอ้ พี่ไก่ พี่ไก่
ครับผม
ค่ะพี่ไก่สุรินทร์
ครับ
ค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณเน้นๆ ค่ะ งวดนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะ ขอย้ำตัวเลขอีกรอบก่อนจบคลิปหน่อยค่ะ
ครับ ข้างบนห้าเจ็ดสาม
ค่ะ
สามเจ็ดไม่ต้องเน้นเน้นห้าเจ็ดสามตัวเดียว ข้างล่าง หนึ่งหกเน้นเน้นหกหนึ่งไม่ก็ไม่ต้องเน้น
อืม
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เป็นแนวทางเนาะ
ครับขอบคุณพี่ไก่ครับผม
ค่ะ เป็นแนวทางพี่ไก่
เดี๋ยวจะไงจะโทรหาพี่ไก่ใหม่นะครับเนาะ
มีโค้งสุดท้ายไหมคะ
ครับผม ครับคงสุดท้ายไม่มี
อ๋อปล่อยทีเดียวเลย
โอ้
ทีเดียวจบเลยไงพี่
อ๋อขอบคุณพี่ไก่มากครับขอบคุณมากครับเป็นแนวทางเนาะ
ครับครับครับ
สวัสดีงามครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ครับพี่น้องเพชรครับเพชรช่องนี้ก็เป็นตัวเลขและแนวทางจากเซียนไก่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นวันแรกครับพี่น้องที่เพิ่นโทรมาให้สัมภาษณ์จากทั้งช่อง โทรมาให้โอกาส เอฟ ซี ให้โอกาสทั้งช่องได้สัมภาษณ์ตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขมิตรใดในแอดมีห้าเจ็ดสามบนครับพี่น้องเจ็ดสามบนตรงเน้น เน้น เน้นสามเจ็ด หกหนึ่ง หนึ่งหกจับเอาครับเลขสองหางพี่น้อง เรียบรายตัวครับไปพิจารณาครับทุกตัวเลขทุกแนวทางของเซียนไก่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน จะห้าเจ็ดสาม หนึ่งหกหกหนึ่งกลับไปกลับมาเอาน้ำพี่น้องเนาะฉุกๆมันมันลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับกับตัวเลขเซียนไก่ครับ มือนี้เดี๋ยวโทษสัมผัสกันต้องสุดให้โอกาสขอบคุญขอบคุณพี่ไก่ครับเป็นตัวเลขและเป็น แนวทาง ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนั้นด้วยพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับ